ทุกท่านครับนี่คือ 10:04 กับสภาพที่เพิ่งตื่นนะครับระหว่างเซ็ตกล้องนี่ก็เซ็ตไปหาวไปนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อคืนนอนตี 2แถมนอนไม่หลับด้วยกว่าจะนอนหลับก็ประมาณตี 3กว่าเกือบตี 4มั้งน่าจะประมาณนั้นตื่น 10 โมงนอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับก็ตื่นมาดูประกาศผลคณะนะครับหน้าเวลาไง เสียงเพิ่งตื่นตั้งนาฬิกาปลุก 10 โมงเพราะว่าเดินทวิตเตอร์เมื่อคืนก็นั่งรอเที่ยงคืนไม่ออกตี 1ไม่ออกโอเคตอนนั้นเช้าไม่ได้วะแต่ว่าตัวเองอะ ที่ผ่านมา นอนประมาณเนี้ยจะไปตื่นประมาณ 11 โมงเช้าไม่ก็เที่ยง เมื่อกี้นั่งเช็คในทวิตเตอร์นั่งเช็คใน Instagram พังๆนะครับก็คือ ติดกันหลายคนมากๆนะครับโอ้ยตื่นเต้นว่ะ นี่คือนั่งลุ้นแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้คือง่วงมากโอเคครับ เริ่มดีกว่า มันประกาศที่มาทีแคสใช่ไหม คือจริงๆอ่ะไม่ได้ตื่นเพราะนาฬิกาปลุกตั้งไว้ 10 โมงเว้ยตื่นเพราะน้องขิงแม่ง <laughs> ทัก DM มานะครับ โอเคครับ 1 2 3ปุ๊บ โอ้โห คุณพี่ <laughs> เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว ยอมรับ ติดอันดับ2โอเค จิตวิทยาจุฬาครับอันดับ2โอเค ก็คือ วางแผนว่าอันแรกอ่ะคือไม่น่าจะติดแต่ว่าเสียไว้ก่อนนะครับอันที่2อ่ะคือจิตวิทยาจุฬาแต่ว่าเป็นยื่นแอด2นะครับ ติดแล้ว1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ mission complete ครับ ติดแล้วครับ ได้เวลาไปอวดใน IG แล้วครับ <laughs> โดยสามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงได้ที่3 ครั้ง ไม่รอช้าวันยันสิไปเลยฮะ ส่ง ATP โอเคตอนนี้มือถืออัดอยู่แล้วเรามานั่งส่ง ATP เข้ามือถือเครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวหยุดอัดเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปเงียนสิละโอเคครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ลงรุ่นกับผมนะครับสวัสดีครับ